ดึงดูดความรวยด้วยวิธีนี้ คุณสังเกตหรือเปล่าคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนทุกคนเหล่านี้สิ่งที่เขามีเหมือนกันอย่างหนึ่งเลยก็คือสภาวะอารมณ์อารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสและมีความสุขและเขาจะสนุกสนานกับสิ่งที่เขาทำยกตัวอย่างการเป็นนักขายกันละกันสมมตินักขายคนที่หนึ่งเป็นคนที่อารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขเขารักและภูมิใจกับการเป็นนักขายของเขามากๆเลยต่อให้ลูกค้าไม่ซื้อเขาก็มีความสุขมีความสุขที่ได้บริการลูกค้ามีความสุขที่ได้ทำงานเขาบริการลูกค้าเป็นอย่างดีเลยดูแลลูกค้าดี take care ลูกค้าดีลูกค้าซื้อเสร็จเขาก็สามารถที่ไปบอกคนอื่นๆต่อนักขายคนที่สองเป็นคนที่ซีเรียสโทษนู่นโทษนี่โทษปัญหาตลอดเวลาเลยเขาบริการลูกค้าทำงานขอไปทีขอให้ผ่านไปวันๆยิ่งลูกค้าไม่ซื้อเขายิ่งหงุดหงิดเขายิ่งเหวี่ยงใส่ลูกค้าอีกคุณคิดว่าสองคนนี้ใครจะสร้างยอดขายใครจะทำเงินได้มากกว่ากันใช่ครับคำตอบคือคนที่หนึ่งคนที่หนึ่งเนี่ยต่อให้ลูกค้าไม่ซื้อ เขาก็บริการเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้คุณดึงดูดเงินได้ดีที่สุดเลยคือสภาวะอารมณ์คุณต้องมีอารมณ์ที่ดีมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสสนุกกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำพยายามทำความเข้าใจกับงานของตัวเองมองดูลึกๆหน่อยว่างานที่เราทำอยู่เนี้ยมองหาคุณค่าของมันว่ามันมีคุณค่าอะไรที่เราทำแล้วเรารู้สึกซาบซึ้งรู้สึกภูมิใจในเนื้องานที่เราทำเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำอะไรต่างๆเราทำด้วยหัวใจ เราทำด้วยสภาวะอารมณ์ที่ดีทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบความสำเร็จอย่างที่เราตั้งใจ ผมเคแมนครับเด็กช่างร้อยล้าน